สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์และบริการติดฟิล์มกันรอยจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Rolex นะครับ Datejust หน้าดอกไม้นะครับสำหรับเรือนนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Flower Sakura นะครับ แล้วก็หน้าปัดเป็น Grey Floral Dial นะครับ 31 มิลลิเมตรในรหัส Reference 178240 นะครับ เปิดตัวเมื่อปลายปี 2018 นะครับ ตัวเรือนเป็น Stainless Steel นะครับ แล้วก็สายเป็นแบบ Oyster หรือว่าสายเต้าหู้นะครับ เรือนนี้ลูกค้าส่งมาขัดตัวเรือนนะครับ ก่อนที่จะทำการติดฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะว่านาฬิกามีรอยขนแมวค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ต้องขัดตัวเรือนก่อนนะครับ ให้ตัวเรือนนั้นใสแล้วก็ทำให้ตัวเรือนนั้นดูใหม่นะครับ ก่อนที่จะไปติดฟิล์มกันรอยเพื่อจะไม่ให้เกิดรอยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการขัดตัวเรือนและสายนะครับ เราก็จะเริ่มขัดในจุดที่เป็นจุดเงาก่อนนะครับ คือตรงกลางของสายนะครับ จะเป็นส่วนที่เงานะครับ ส่วนด้านข้างของสายนั้นข้อสายจะเป็นแบบด้านนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบเงาเช่นกันนะครับ แต่ต้องขัดในจุดที่เงาก่อนนะครับ แล้วก็ไปลงเส้นเป็นลายด้านนะครับที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ทางทีมช่างของ Modify Watch Company Limited นะครับ มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานในเรื่องของการขัดตัวเรือนและสายนะครับ เพราะว่าเราทำกันมาหลายปีนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ในการขัดตัวเรือนและสายนั้น เรามีครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขัดแบบมีกระจกกันฝุ่นนะครับ รวมถึงดูดฝุ่นไปในตัวนะครับ แล้วก็เครื่องขัดที่ได้มาตรฐานนะครับ รวมถึงใบขัดแล้วก็น้ำยาขัดต่างๆนะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็เรามีบริการสอนด้วยนะครับ ในเรื่องการ training การสอนขัดตัวเรือนด้วยนะครับ เป็นคอร์สขัดตัวเรือนนะครับ คอร์สที่3นะครับ และนี่ก็เป็นผลงานของการขัดตัวเรือนนะครับ เมื่อขัดเสร็จนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าจะใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดเลยนะครับ การขัดที่ไม่ลึกมากก็ไม่ต้องกังวลว่านาฬิกาจะกินเนื้อลงไปเยอะนะครับ อาจจะมูลค่าไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ว่านาฬิกานั้นใหม่ขึ้นแต่มุมเหลี่ยมแล้วก็ลวดลายในการขัดนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้มูลค่าของนาฬิกาของท่านนะครับลดน้อยลงเลยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นขั้นตอนของการติดฟิล์มกันรอยนะครับ เราก็เริ่มจากการทำความสะอาดตัวเรือนและสายก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อผ่านกรรมวิธีการขัดมาแล้วนะครับ จะเกิดคราบไขปลาวาฬนะครับที่ตัวเรือนและสายนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ให้นาฬิกานั้นสะอาดเอี่ยมก่อนที่จะทำการติดฟิล์มกันรอยนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนของวิธีการติดฟิล์มกันรอยในจุดที่เป็นบานพับนะครับ ทางทีมช่างใส่ใจรายละเอียดอย่างจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มในจุดที่ มีขนาดเล็กมากแล้วก็เส้นยาวนะครับ ตรงนี้จะติดยากนะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกจุดนะครับที่จะอยู่ในข้อสายด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปทรงวงรีนะครับ ที่ติดยากเช่นกันนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆติดไปนะครับ ให้ครบทุกจุดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อสายในจุดที่เป็นจุดด้านก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปติดข้อสายตรงกลางที่เป็นจุดเงานะครับ จน ครบทุกข้อนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาติดในส่วนที่เป็นตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนเราจะมาเริ่มในจุดที่เป็นฝาหลังก่อนนะครับ อันนี้นาฬิกาของลูกค้านะครับยังมีฟิล์มเดิมติดอยู่นะครับ เราก็ต้องลอกฟิล์มเก่ามาก่อนเพื่อจะทำการติดฟิล์มใหม่นะครับ ก็ในจุดที่เป็น end link ด้านบนนะครับ ก็มีฟิล์มด้วยนะครับ จะเป็นฟิล์มที่เพิ่มความสวยงามแล้วก็เผื่อไว้สำหรับท่านที่ถอดสายนะครับ จะทำให้ในจุดนี้นั้นไม่เป็นรอยนะครับ แทบจะครบทุกชิ้นเลยนะครับ ยกเว้นด้านใต้ของสายนะครับ จะไม่มีฟิล์มนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะไม่ค่อยเกิดรอยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ ฟิล์มนั้นจะตัดในส่วนที่เป็นเลนส์ไซคลอปออกมาแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการติดฟิล์มกันรอย แล้วก็บริการขัดตัวเรือนนาฬิการวมถึงบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ เราจะมีคลิปดีๆ อย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ